มวยในแผนสร้างของเสียแม่ด้วยกันต้องคู่
เป็นลักษณะชกเพื่อโชว์ความสมบูรณ์ครับก่อนที่จะขึ้นชิงแชมป์โลกในอนาคตนะครับในรุ่นฟลายเวทกำหนดสองยกเท่านั้นเองนะครับ
ดูให้มีความสุขครับ
เด่นนภาตราใบห่อ จะต่อยที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์กับแสตมป์ศิษย์หมอเส็งครับแสตมป์นี่ก็คืออดีตแชมป์โลกเฉพาะกาลของ ดับเบิลยู บี เอ นะครับในขณะที่เด่นนภานั้นเป็นรองแชมป์โลกของอันดับหนึ่งของ ดับเบิลยู บี เอ สมาคมมวยโลก กำหนดสองยกครับ
ครับ คู่นี้เป็นการ ลงนวมโชว์นะครับ มุมแดงครับให้สังเกตที่นวมนะครับมุมแดงนี่คือเด่นนภานะครับปัจจุบันนี้เป็นรองเบอร์หนึ่งของสมาคมมวยโลกในรุ่นฟลายเวทครับ หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์แล้วก็ล่าสุดครับทางด้านของสมาคมมวยโลกครับ ดับเบิลยู บี เอ ครับร่อนจดหมายมาแล้วครับมายัง Galaxy Boxing Promotion ครับให้เด่นนภาครับขึ้นชงขึ้นชกชิงแชมป์โลกไฟบังคับนะครับกับแชมป์ตัวจริงครับชาวยูเครนครับอาเต็มดาลาเคียนครับก็โดยมีกำหนดให้เจรจากันภายในสามสิบวันนะครับฉะนั้นแล้วครับไฟต่อไปเด่นนภาในชิงแชมป์โลกแน่นอนครับคุณเชื้อชายครับ
ครับก็เป็นข่าวดีของ Galaxy รับปีหมูทองเลยนะครับ ต้องขอบคุณคุณวิบูลย์กรมดิษฐ์ครับกรรมการผู้จัดการอมตะนครที่ให้การสนับสนุนขอบคุณหมอเสงคุณชัดชัยคุณนิพาแสงสุริยฉัตรครับสถานที่แห่งนี้ครับมกรุงเทพธนบุรีดรบางออนดรดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลแล้วก็คุณอุทิศรอดแก่นครับวันนี้แฟนคลับของ Galaxy มากันเยอะแยะมากมายครับ ทางด้านของที่ปรึกษาของ หม่อมราชวงศ์จิรคมกิติยากรครับคุณชูชีพตีโพคาก็มานั่งลุ้นให้กำลังใจอยู่ด้วยครับ
อีกหลายๆท่านนะครับแต่ว่าก่อนจะ ถึงช่วงเวลาถ่ายทอดสดนั้นก็เรียกว่ามีมีการเลี้ยงโต๊ะจีนชุดใหญ่ก็ว่ากันอย่างนั้นนะครับ
อ่าครับ
ก็เต็มพื้นที่ภายในอาคารอเนกประสงค์แห่งนี้ก็อิ่มหนำสำราญกันเสร็จแล้วก็มาชมมาเชียร์นักมวยไทยกันครับ
ครับมาดูแล้วครับ ทางด้านของเด่นนภาตราใบห่อครับเดิมทีนี่วันนี้จะชกอุ่นเครื่องกับนักชกจากฟิลิปปินส์นะครับมาเตโอเฮนริกนะครับ มาเตโอเฮนริกนี่ถือว่าเป็นด่านอันตรายแล้วครับเคยชนะแชมป์โลกคาซึนาริทากายามะ มีคำสั่งครับทำให้คุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณนี่ต้องปรับแผนครับให้เด่นนภาชกโชว์เท่านั้นครับเพราะว่าถ้าชกจริงในวันนี้ครับก็จะถือว่าสละสิทธิ์ในการชิงแชมป์โลกไฟบังคับไปเลยนะครับก็เลยจำเป็นต้องมาชกโชว์แล้วครับอีกอย่างหนึ่งคือเด่นนภานี่ทำการฟิตซ้อมมาอย่างดีด้วยนะครับที่จะเจอด่านหินจากฟิลิปปินส์ครับก็ไหนๆก็ซ้อมมาแล้วครับใช่ไหมก็เลยส่งขึ้นเวทีครับเพื่อเป็นการเช็คสภาพร่างกายแหละครับก่อนที่จะขึ้นชิงแชมป์โลกในไฟต์หน้าครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นกฎเหล็กของสมาคมมวยโลกเลยนะครับ ซ้อมโชว์น่าได้นะครับแต่ชกจริงนั่นอย่างที่คุณจิ๊บได้ว่าไว้ครับ
ครับก็เป็นข่าวดีอย่างที่เรียนไว้ครับรับปีหมูทองครับกาแล็กซี่ ในอดีตนี้สร้างคู่แฝดแชมป์โลกมาแล้วสองคู่นะครับ ชนะกับสงครามปอปอินตามด้วยพีระที่เขาคอครับเขาทรายเขาคอกาแล็กซี่และรุ่นหลังๆตามมาอีกหลายรายครับนี่คือผลงานของคุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์
ดูครับเด่นนภาในไฟนี้ครับมีทางด้านของบังมาครับเด่นเก้าแสน กาแล็กซี่นะครับมาเป็นเทรนเนอร์ให้ด้วยนะครับอดีตแชมป์โลกของชแมครับคุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์ มา โลกไฟต่อไปของเด่นนภานี่เด่นนภาจะเดินทางไปเก็บตัวฟิตซ้อมที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับตอนนี้ก็รอเคลียร์เรื่องเอกสารครับภายในสองสัปดาห์นี้ไปแน่นอนครับหมดยกที่หนึ่งครับ ต่อครับลงนวมโชว์ยกที่สองครับยกนี้เป็นยกสุดท้ายครับก็ต้องขอขอบคุณครับคุณ
ครับให้ดูจอนี้ด้วย โฆษณา กลับมาชมกันต่อนะครับขอบคุณเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ
ครับว่ากันต่อครับ ยกที่สองนี่เป็นยกสุดท้ายของการลงนวมโชว์ของเด่นนภาตราใบห่อครับรองเบอร์หนึ่งครับสมาคมมวยโลกรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับก็ต้องขอขอบคุณครับคุณสุจินต์เอื้อบุญญนันท์ครับบริษัทห้างขายยาตาเสือสิบเอ็ดตัวจำกัดคุณมนพสุวรรณดีครับบริษัทโรงงานเภสัชกรรมแหลมทองการแพทย์จำกัดครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดบริษัทโกมินโปรดักต์จำกัดนะครับบริษัทห้างขายยาตราใบห่อจำกัดและบริษัทมีเดียอินดิเพนเดนต์จำกัดครับ
อ่ะอยู่กับกาแล็กซี่ลุ้นกันต่อครับ มีภาพยนตร์ดีๆที่ศิลปินเพื่อชีวิตเล่นกันมากมายครับหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องภาพยนตร์คืนรังนะครับ ชัยโรจน์กาญจนศิลาโรจน์นะครับคุ้มเลิศสุพรรณลุ้นอยู่หน้าจอช่องเจ็ดสีขณะนี้
ยกที่สองครับ ก็ดูการออกหมัดของทั้งคู่หนักหน่วงรุนแรงนะครับเพราะว่ามีเครื่องป้องกันมีเฮดการ์ด ทำให้ต่อยกันได้เต็มที่เลยครับ
ครับ
เหมือนเหมือนต่อยจริงแต่ว่ามีเครื่องป้องกันภัยเอาไว้เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
อ๋อสแตมนี่เป็นอดีตแชมป์เฉพาะกาลนะครับรุ่นฟลายเวทครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ ขยับขึ้นมาชกในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทครับหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับส่วนเด่นนภานี่เป็นมวยฟลายเวท ครับตอนนี้ต้องบอกว่าดูดีแล้วครับ อาเต็มดาราเคียนเองนี่ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนนะครับส่วนเด่นนภาในหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนเราได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างนะครับในการชิงแชมป์โลกไฟบังคับของเด่นนภาไฟต่อไปนี่ต้องดูแล้วครับว่า
ครับ
ลูกหนักลูกคมของเด่นนภานี่จะเล่นงานนักชก ดีกรีแชมป์ชาวยูเครนได้หรือไม่ครับก็ต้องรอติดตามกันแล้วครับ
หลังจากที่เดิมแล้วมีโปรแกรมจะ อุ่นต่อยกำหนดไว้หกยกนะครับแต่ว่าเป็นข่าวดีครับถือว่าเป็นโชคสองชั้นของกาแล็กซี่แล้วครับวันนี้ ขอบคุณคุณสุเทพเย็นสุขด้วยครับไทยเฮารังนกไทยลุ้นอยู่หน้าจอช่องเจ็ดสีครับขณะนี้ครับผู้เพื่อนรักของคุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์อยู่กันคู่มาโดยตลอดครับ จังหวะฝีมือนั้นสวยงามครับทางด้านของเด่นนภาตาใบห่อ ขณะที่สแตมนั้นก็ยังมีความหวังอยู่ครับคุณทิพย์ครับ
ครับก็อยู่ในรุ่นซูเปอร์ฟลายครับรุ่นนี้นี่ซูเปอร์สตาร์ระดับโลกมากมายแล้วครับ
ครับ
ต้องดูครับว่าสแตมจะกลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิมหรือไม่ครับแต่ว่าวันนี้เป็นคิวของเด่นนภาแล้วครับที่เป็นพระเอก
อ่า ครับ ผ่านคู่นี้ก็เดี๋ยวจะดูธีรชัยศิษย์หมอเสงนะครับ ลูกศิษย์ของพระครูวินัยธรนรินทร์อัครวิโรนะครับจากปากบึงเคหะร่ม เด็กก้นกินข้าวก้นบาทครับอ่ะหมดยกครับสองยกพอดีครับ ชมโฆษณาก่อนครับเดี๋ยวกลับมาดูพิธีการต่อไปครับพักแป๊บเดียวครับ
นี่คือ ชายหนุ่มจากอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับธีรชัยศิษย์หมอเส็งนะครับ
ไปดูไฮไลท์ภาพ ชัดๆช้าๆของทั้งคู่ก่อนครับสแตมกับทางด้านของเด่นนภาตราใบห่ออุ่นเครื่องสองยก นี่คือไฮไลท์สองหมดครับขออนุญาตไปพักชมโฆษณาอีกทีครับเดี๋ยวกลับมาชมธีรชัยศิษย์หมอเส็งจะป้องกันแชมป์อีกครั้งหนึ่งครับ